สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Eminem นะครับผมเซิร์ฟนี้เนี่ยเหมือนจะเป็น DS2 นะครับ แต่ว่าผมตั้งชื่อคลิปเป็นธรรมดาแล้วกันเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ครับจะเป็น after แบบถึกๆหน่อยนะ แต่ไม่ใช่แบบถึกขนาดนั้นนะ ประมาณกลางๆแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ก็มีเซต50 กับเซต90 นะครับ แต่เหมือนตอนนี้เขาจะแจกโปรโมชั่นอยู่มั้ง ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเห็นเขาก็เล่น 90 กันเยอะอยู่นะ ส่วนใครที่แชร์3กลุ่มนะครับได้ของเป็นประมาณนี้เลย ก็เป็นเซต 2K นะครับ แล้วก็ตัวละครเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะ
One hour later.
แนว after
ตายยังเพื่อนเฮ้ยมันแข็งว่ะมันขึ้นไปอีก3 ตัวเพื่อน 4
คิดถึงเหมือนกันนะ
จะตาย
ตัว5ตัว
ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วนะครับ
อ้า
โดดลงมาก่อนดิไม่ไหวก็โดดลงมาก่อน
ครับ มาดิ
ไปตั้งหลักก่อน
ครับ
เดี๋ยวนึงเอ้า
มาดิ
ขึ้นมาไม่บอกเลย
เฮ้ย
ก็บอกไปเลยมันขึ้นไปตั้ง4 5ตัวเอา
ไม่ตายนี่เขาหัวไปก่อนเม็ดหนึ่งครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่เพื่อนได้ว่ะ ครับ
ขึ้นมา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 หลบ
มาดิ มาดิ
เอาดิเฮ้ยใจเย็น
หัวอะไรเม็ดนะ หนีก่อน ผมว่าผมต้องเปิด F7 แล้ว มองไม่เห็นนะครับ
ได้หัวตัว
เอ้ยโหล
ครับ
ได้หัวตัวได้หัว
สวยเนาะ
โอ้โห มันเยอะจังวะนี่มันตีทั้งเซิร์ฟปะเนี่ย ผมมันตีทั้งเซิร์ฟแน่เลย
จะตายแล้วจะตายแล้วตรงนี้เลย
หัวหนึ่ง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 
โอ้ไม่ตีทั้งเซิร์ฟไอ้สัตว์
อะไรวะ
ฟินดิอย่างเงี้ยแม่งตีทั้งเซิร์ฟอีกก็ฟินดิ
โอ้ยเหี้ยยิงโจ
หมายถึงมันอะฟินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรานี่อะไรนี่
หัว
หัวสองหัวสองตัว กูตกชั้นแรกเลยเพื่อนตัวนี้
ครับ
แล้วเก็บหอน
พี่ชายโดดมาก่อนพี่ชาย
มาเดมาเด
เก็บของไปนะพี่ผมจะสิบเคก่อน
มึงอยู่ไหนสัตว์ มึงวัดสิ มึงวัดสิ
ดูไว้
ไอ้ชื่อไม่วัดเลยวะ
ตายหนึ่ง
ครับ ครับ
หัวสองตัวหนึ่ง
โอ้ กูเหนื่อย กูเหนื่อย
หัวตัว
หัว
เฮ้ยมันคมยังวะ มาดิ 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 ครับ ครับ ไอ้ชื่อผมว่ามันตี้ทั้งเซิร์ฟอะงานเนี้ย
เอาไอ้เหี้ยแตก
ทั้งเซิร์ฟฟินฟินอะ
อย่าลุมอย่าลุมขอร้องไอ้ที่อ่ะ
มึงอะลุมกูไอ้เหี้ย
ลุมที่อะไรไฟ
ไม่มีไม่ลุมพ่อมึงหายจริงไอ้สัส
กูไม่ได้ตีกับมันครับ
ครับโอ้โห
เออ
หรือมันคนละพวกวะ
กูแตก10 เซตแล้วนะนี่
คิง
อะไรวะเพื่อน
ถอยท้ายมึงอย่ายิงกับหนีไอ้เหี้ย
มาดิ ไม่เดินเพื่อน
อุ้ยติดโล่ไอ้เหี้ย ไม่ตีพ่อมึงไอ้คิงสัตว์
มาดิ
ยิงกูอยู่เห็นไหมเนี่ย
มาดิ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  หัวสองแล้วเพื่อน โอ้โห ถึงไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเกือบตาย ฮึบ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  ไอ้ตัวผมยิงเข้าปะวะ
อ๋อโลบักโลบัก
ไม่ใช่ตัวมันยิงเข้าปะวะไอ้เหี้ยแต่ละตัวเนี่ย นี่ไงแตก เก็บก่อนนะครับถึงจะเป็น50ไปเถอะ มาดิ อะไรอ่ะทำไมมันถึกจังอ่ะ
สวยเพื่อนหน้ากูตัวเดียว
ไอ้เหี้ยอ๋อมันเหลือ13เองนี่หว่า เหี้ยมันถึกจังวะ
สองตัว
ไม่มั่นใจเลยตอนนี้นะครับผม ไอ้เหี้ยขออีกรอบขออีกรอบขอแก้ตัวเลยไม่ถึกจริง ผมร้องเองแหละไอ้เหี้ยแต่มันถึกชิบหายเลย
รถไหวเฮียนะ
แต่ละนายแต่ละองค์ ใครไหวไปก่อนผมยิง90ไม่ตายเลยนะ ผมยิงไม่โดนเหรอวะ ก็ไม่ใช่นะ
เยอะมึงเท่กว่าหิงไหวเนี่ย
มาดิ มาดิ ฮับ
โอ้
ฮับ
ว่าเยอะว่ะ
ฮับ หรือผมต้องปั๊มตีนก็ไม่รู้นะครับ
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ฮับฮับ
ขอเพื่อนดิเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
ฮะ ดิด
พี่ชายเดี๋ยวผมมาพี่พักเดียว
ดิดทำไมวะ
โอเคน้อง
พักก่อนพักก่อน
ไอ้คิงมึงคงไม่มียศแบบกูไอ้คิงยศคนโหดว่ะ
ยศคนโหด
มันอ่อนอยู่ที่อ่ะ
ผมไปห้อง11แล้วไปหา50 90อ่ะ
โอเคโอเค
ไปจะได้ลงมานะ
เฮ้ยเพื่อนกูไม่ช่วยกูอ่ะ
ไม่จะเบิ้ลดิโอ้
เฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยกูเพื่อนหาย กูไปก็ได้ไอ้เฮ้ยโอ้โหข้างหน้าก็มีอีก2ตัว งานนี้ฟินนะดิ นี่ไง เก็บไปเพื่อน ผมว่าผมหนีกันดีกว่า ครับ โอเคขอเก็บตัวหัวกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อนน่าจะเก็บปืนไปเมื่อกี้แล้วก็แตกแล้ว โอ้โหมันออกตี้เลยเว้ย
หวานเจี๊ยบอาโมจินเยว
เยสอะโมจินเงล
ไหวหรือเปล่าครับไอ้
ทำไมเขามีมีดกันวะผมไม่เห็นมีเลย
นิ่งเกิน นิ่งยังวะนิ่งเหมือนขี้เลย
โอ้โหนี่เหมือนขี้
มึงก็แบบ
น่าอยู่ชั้น3ไปแล้วไม่ไปไหนไกลเอ้า
อะไรกินเกิน
หายไปแล้ว น่าจะหัว3ตัว1ตายนะครับ อาจจะนะเดี๋ยวขอลองเทสสักรอบหนึ่ง
รุมแต่กูหูป่วน
นี่เหมือนขี้เลยจริงอะ
มึงมาดิมา
มาดิ
ขอไม่รุมหน้ามาดิ
ออกตี้ทำไมออกตี้ทำไม ออกตี้ทำไมออกตี้ทำไมออกตี้ทำไม
โอ้กูโดนอะไรที่ เล่นไปแล้วกูปรับเซตให้เมา
ออกตี้ทำไม ออกตี้ทำไมออกตี้ทำไม ฮึบ
นิ่งจัด
พี่หัวและตัวพี่หัวและตัวหัวและตัว
ฮึบ
ไม่ได้
ฮึบ
หัวและตัวหัวและตัว
มาดิ มาดิ
เป็นสุดท้ายไม่แสบ
โอ้มันมาเพิ่มไง
ไอ้กูเล่นเซิร์ฟแนวนี้ไม่เก่งว่ะกูเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
ผมว่าต้องออกตีก่อนเฮ้ย
โอ้ ย
ต้องออกตีแล้วก็ตีอีกคนหนึ่งนะครับ
ยังไงกูโดนหัววะ
เฮ้ยโหลโหลโหลเล่นด้วย
มาเพื่อน
เคหนึ่ง
เอ้า
ได้ได้ได้
ตีมาหน่อยเพื่อน
พี่เลิฟไปดิ พี่ไปเลิฟไปดิ
เกือบตายเฮีย
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
ต้องตีว่ะ ผมได้ปืนมาคืนแล้วนะครับ
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาผมแทงเองเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาผมแทงเอง
ว่าจากไหน
รอเพื่อนเดี๋ยวผมตีเอง
ขึ้นมาเลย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 
งานเนี้ย
ขึ้นมาเพื่อน
เจวันตีมาเพื่อน
มาแล้ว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 
ไม่มีตีไม้แดนนะไม่มีตีไม้
เจวันตีมา
ไม่
แดนนะ
มาแล้ว
เจวันตีมาเจวัน
เฮ้ยเพื่อนไอ้เช่นนี่เจ็บมากเพื่อน
สวยนั่นแหละมิตี้แล้ว
โมเขาตีไม่กระพือไม่
ตีมา
เออที่
กระพือ
ไม่กระพือ
มึงตีใครก็ได้มึงตีมาดิ
เลขอะไรเพื่อนเลขอะไร
ไม้สัตว์รอบเนี้ยกูมิตี้แล้วเว้ย
เจวันก็ได้
เฮ้ยเพื่อนหลัง
มันมี
เนี่ยเคเนี่ย
ขึ้นมาอีกบุ้มเพื่อน
อะโหลไอ้เหี้ยมันมีเลเซอร์อะไรใน map ด้วยวะกูแหลกว่ะ
มึงตีมาดิไปเฮง
เลเซอร์ใน map
นั่นที่กูอะตีเดี๋ยวกูทิ้งมันอัน
ไหนไหนไหนไม้แดนมาดิ
อยู่ไหนวะ อยู่ชั้น 2นะครับ
มาดิไมแดนนี่พี่
เฮ้ยมันอยู่ชั้นแรกเหรอเอ้าไม่อยู่ไหนวะ
ไปเพื่อนคิง ไอ้
ไม่อยู่ไหนกันวะ
เฮงอยู่แล้วเดี๋ยวรอเฮงมา
มันอ่อนพี่
เฮ้ยอย่าตีมั่วดิพี่
เหล็กเนาะ
ไม่มั่ว
แต่มันก็โดของพี่ให้หรอก
อุ้ย
โอ้โหมาอีกบึ้มเลยพี่
ไปเพื่อน
ลงก่อนลงก่อน
ต้นตีนมาอีกบึ้มเลย
ลงก่อนลงก่อนเลิฟ
รู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวผมแทงรอ ไม่ต้องลงผมไหว
มาดิ โอ้ไม่ได้ปั๊มยา มารอบนี้ผม reset ผมเอาจริงแล้วตอนนี้ไม่มีตายแน่นอนนะครับ
เจอกูยิงใจตายไงเนี่ย
ถ้าผมเอาจริงอะ ทุกอย่างมันจะราบรื่นเอง
โดนฆ่าตายหาแล้ว
เข้าหัวไปหนึ่งเข้าตัวไปหนึ่งตัวเป็นหัวไปหนึ่ง
ลงไปตายหมดแล้วอ่ะ
หัวไปหนึ่ง หัว เดี๋ยวก็ตายเนี่ย
ยิงเพื่อนกูตายเหี้ยใช่ไหม
มาดิ ครับ
เมื่อขึ้นไปดีจะเล่นหน้าเฟซทำไมวะ
อย่าเพื่อน
มาดิ
ไอ้เลิฟยูมึงรอก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฆ่าได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตายยากจังวะ
ไอ้คิงฟรีจังวะ
พี่เหี้ยมึงกับฟรีตายโง่
กูโดนกี่ตัวล่ะไอ้ควาย
กูก็ช่วยมึงอยู่เนี่ย
มึงออกมามึงออกมาไอ้หนุ่ม กูเข้าไปเองก็ได้ไอ้สัตว์
ฝึกใช้มาโคอยู่เหี้ยปกติปั๊มสด
ล็อก
ครับมึงปั๊มสดมึงไม่ไหวตัว
มึงเล่นมุมใช่ปะ
รออยู่เนี่ยเดี๋ยวผมแทงเองมันอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างบน
มีทีเอสป่ะพี่
มีดิสคอร์ดอ่ะน้อง
มึงเล่นมุมใช่ปะ
เกียร์ก็มี
เฮ้ย
อยากคุยกับพวกพี่ด้วยว่ะ ไหนอะอยู่ไหนอะพี่
อ้าวเหี้ยนี่ใครเนี่ยเอาดิ
ไอ้เชี่ยไม่ตายที่ไงมันต้องหัวกี่เม็ดวะ หัวสามหัวสี่เหรอ
วันนี้ในไก่โง่
เอ้าไอ้ชิ้นนี่ใครเนี่ย
โอ้ยขึ้นมาอีกบึ้มเลยเหรอช่วยหน่อย
โอ้โหมาแล้วน้อง
4-5 ตัวเลยเนาะไอพี่
สี่ห้าตัวเลยน้อง
เอากูลงเอาอ่ะ
โอ้ยชิ้นนี้คมชิ้นนี้คม
ไอ้เหี้ยนี่มืด
มาดิ
ไอ้เหี้ยนี่โดนกูสะบัดมืดเลยนะ
<laughs> เออมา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  นี่ไง จับเจ้าไม่เราหรือ
กูมาแล้วคิง
ถ้าพี่เอาจริงอะน้องไม่มีใครไหวหรอก
ไอ้คิงเอ้ยไอ้กระบือไทยไอ้เหี้ย
<laughs> ขอเก็บเซตก่อนแล้วกัน
กระบืออะไรว่ามึงอะตายโง่เอง
ผมไม่รู้ว่ามีดเนี่ยมันแรงมากหรือเปล่านะแต่ผมว่าปืนยังไงก็แรงกว่าอยู่ดีปะ damage ต้อง1,100มี damage 200เฮ้ย
คนหรือกระบือวะ
กูเล่นกากนี่กูจะได้คลิปกับเขาเนี่ยเฮ้ย
ฉักต้องฟันกี่ทีอะต้องฟันสิบ สิบเอ้ย โอ้โห ผมว่าปืนดีกว่าเยอะ
โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะพี่
เล่นปืนเดี๋ยวนะครับ
ไอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูหนีละกูหนียาวอะต้องไปหาเพื่อนบ้างแล้วไอ้เหี้ย เพื่อนแม่งไปไหนหมดวะ
เฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดวะ
อ้าวไอ้ที่นี่พูดเหมือนกูเลย
อยู่นี่น้องขึ้นมาดิ อยู่หน่อยอยู่ของผม3 ตัวน่ะพี่
สามตัว
ไปไล่อะไรตัวเดียว
สองตัวเนาะ
เฮง
ตัวเดียวเฮียอะไร
ให้กูทำคลิปเพิ่มมึงมาเพื่อน ฟรี
นี่แหละได้นัว
มึงเอาแอดมาให้กูกูจะยิงหัวมัน
โอ้ไม่ตายเฮียไล่ไม่โดน ต่อไปก่อนหนึ่งช็อต
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนลูกเบิ้ลว่ะช่วยหน่อย แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มึงมาไอ้สัตว์มึงมา มึงไหมหนุ่ม มึงมา ถ้ากูได้ล็อกหัว จะมีใครไหวถามจริงเลย
ไอ้เหี้ยแตกระเบิดเลยว่ะพี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าหายไปแล้ว
โอ้กูจะตาย ไอ้เหี้ยน้องกูตายแล้วมั้งอ่ะ
กูว่าเพื่อนได้ของกูบึ้ม
มึงตายบอกเลยไอ้เหี้ยน่ะ นี่ไงบอกแล้วมันตายไอ้เหี้ยเล็บไม่โตหรอกเงี้ย
เฮ้ยช่วยกูหน่อยพี่
เฮ้ยไอ้ชิ้นนี่มันพูดเยอะจังไอ้ยกูเจอมาทุก
ไอ้เหี้ยตี้กูไป
กำลังไปน้องใจเย็น
คลิปเลยเว้ย
ไหนหมดวะ
ใจเย็น
ใช่ป่ะเสียงไม่คุ้นจัดเจอไม่ทุกคลิปเลย
ไอ้เหี้ยล่วงกันทีตัวทีตัวเนี่ยไม่เห็นเหรอ
เอาดิเอาดิ
ตาย
กูจะ
เอาดิ
กูบอกเลย
ตายกูจะตายเลยกูเหลือ9
ไอ้ชิ้นนี่ลงมาทำไมอ่ะ
โอ้โหมึงบอกเอาดิเอาดิมึงโดดไปทำที่
โหยังเยอะ โอ้โห เยอะจ้า
เก็บไปเพื่อน
โอ้แม่งเอาผม4-5 ตัวเลยว่ะเพื่อน
โอ้โห เออแต่นี่สี่ห้าตัวจริง
กำลังขึ้นไปน้องใจเย็นละ
เฮ้ย
มึงจะสวนก็สวนให้ถูกคน
อย่าวัดดิเจ้ามึงก็รู้มันเยอะ
ครับ
เฮ้ยหลังนี้
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เจ็ด
อยากรู้เซิร์ฟนี้มันอ่านตัวตายหรือเปล่าวะ
มึงก็ลองดิ
เออ เซิร์ฟนี่เหมือนอัดตัวจะยังไม่เข้านะครับ ต้องเล่นที่หัวอย่างเดียวนะ นี่ไง
โอ้โหเหี้ยฝูงควาย
โอ้โห เพื่อนพร้อมโดของ
โลจิเทคน้องโลจิเทคน้องมีเปล่าโลจิเทคน้องโลจิเทค
ไม่เป็นไรนะครับแบ่งกันยิง
ไอ้หน้ากูไปไหนอะเพื่อนมึงวิ่งหนี
โลจีเทค
มานี่ดิเฮง
ไปไหนอะ
200 ป่ะ
มานี่ช่วยเฮงช่วยเฮง
โลจิเทคเว้ยโลจิเทคเว้ยมี
จีเทค 200
เฮงมึง
เปล่า
ป่ะ
ก็สวนดิเฮงมึงก็สวนดิ
ไอ้หลังเข้าสองตัวเพื่อนหลังเข้าสองตัวช่วยหน่อย
โลจิเทคเว้ยน้องโลจิเทคน้องโลจิเทค
โลจีเทค 2ตัว
เฮงมึงก็สวยดิเฮียเพื่อนมึงอะ
เว้ย เมาส์โลจิเทคเว้ย
โอ้เรียบร้อยเพื่อนกูตายอีกแล้ว
มึงมาช่วยดีเฮงมาช่วยดี
เก็บได้หมด
เพื่อนไม่ตายเพื่อนไม่ตายเพื่อนได้เพื่อนได้ไปช่วยดิ
เก็บได้หมดฟินฟิน
โอ้โหอย่างบึ้มมาถอยก่อน
เฮ้ยแต่นี่พูดเยอะจริง
เฮ้ยโดดมาทางนี้ดิอีด็อก
เพื่อนมายัง เข้าหัวมันเป็นนิรันดร์
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ในมือมีไมค์ใครๆเขาก็
โหลพี่
มาดิ
รู้
คนนี้เขาไม่เอาไอ้เหี้ยอ้วนในกากไอ้เจี๊ยคอมกากไอ้เหี้ยไอ้เจี๊ย
เฮ้ยมึงต้องสวนกูแล้วแหละไอ้ที่เนี่ย
อะไรเป็นที่อะไร
ไม่สวนกูเลยวะ
เป็นที่อะไร
โอ้ยเอาดี
เอ้าอีชิ้นใครอ่ะเอ้าหายไปเลย
คุยหน้ามึงยังไม่เปิดเลยสัตว์อย่าพูดมาก
เฮ้ยมึงว่ากูด้วยเหรอ
หน้าไอ้เหี้ยเฟซมึงยังตั้ง
มาดิ
เล่นไหมครับ
อนิเมะกูไม่เอาหรอกถ้าคุยกับพวกเหี้ยเนี่ย
อะไรครับกูเฟซจริงคือวันเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยช่วยหน่อยดิจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ยจะตายที่อะไรตุ๊ดแบบ
มาดิวัดปะล่ะ
มึงถามไก่เฮงดิกูออกจะลอยเฮีย
โอ้
โอ้
ยรู้ว่าควาย
มาดิ
รอจะเลย
รู้ว่าควายจริง
เอ้า
เอาควายเฮียอะไรเฮียเอง
ฮะ กูโดนอะไรตายอ่ะ
นี่ตี้ไปไหนหมดวะ
โอ้แล้วกูไม่เก็บเซตอีกไอ้เหี้ยโดน่ประนามอีกไหมเนี่ย
เด็ดแม
<laughs> แม่งเอ
มันชอบเล่นคนเดีย้วเนาะ
ย
คนเดียวเลยโดเฮียอุ้ย
มันถึกอ่ะมันถึกมากเลยนะ
ก๊อปมานะเฮียเนี่ย
แบบต้องหัวสามหัวสี่หัวห้าแต่ละช็อตนะครับ
โหมันมาเยอะจังวะ
เวลาอย่าอ้างเอาเซนะอย่าอ้าง มา เหมือน
ฮัลโหลทำไมมันแหลกๆวะไอ้เหี้ยที่ 100 120เนี่ยเป็น
เขาจะแจก 50 90 น่าจะแบบ
คอมมึงกะโหลก
แจกเซตเดียวหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ
ฮะ กระโหลกพ่อมึงวัดป้าที่ขยัน
กะโหลกแม่
แต่คนก็เก็บเรื่อยๆนะครับ
พ่อมึงไอ้สัตว์เดิมพันบ้าเดิมพันปะ
พ่อ แม่
เดิมพันปะเดิมพันปะ
ไม่น่าแจกหรอกมั้ง
มึงเดิมพันกับกูไหมฮะกูถาม
เป็นเหี้ยของมึงไอเด็ก
เฮงออกมา
เป็น
น้อย
อ้วน
ควยแหละ
ขยะ
นะเฮงอ้วน
เหี้ยจนควยแหละจนเหี้ยเป็นควยแหละเป็นควยแหละมึงเป็นควยแหละไอ้สัตว์ฮะ
โอ้โห
เออบัฟไปดิบัฟไปดิเฮงบัฟดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ถึกจังวะ
ควยมาเดิมพันกับกูจบๆเลยมาสามวินพันบ้าสามวินพันไหม
รัวไม้ดิสัตว์รัวไม้ดิเออรัวไม้ดิเออ
กูถามสามวินพันไหมไอ้ควายเหี้ยจนเหี้ยคอมกากไอ้เหี้ย
อย่าลืมขอร้องอย่าลืม
โอ้โหเดิมพันเลยเหรอน้อง
เป็นนักสตรีมต้องรัวไม้เป็นนะ
นี่ไงหัวสาม
ไม่เอาครับผมคนดีแบบนี้
ควยมีแต่พวกจน มีแต่พวกจนไอ้เหี้ยปากหมาแล้ว
โอ้โห
เออ
ไม่กล้าเดิมพันไอ้เหี้ยเอ้ยควย
กูว่าหัวเยอะอยู่นะ
ปากหมาก็พอจะปากไม่พอ
โอ้โหกูโดนมาสวนหัวเท่าไหร่กี่เม็ดตายเลยไอ้เฮ้ย
เงียบเลยเหี้ยไม่เงียบเลยเหี้ยควายกระจอกจัดเหี้ยจนเหี้ยไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
กูยิงหัวไม่โคตรเยอะ
คนลุมตี
มาสวนกูกลับ กูงง กูท้ออย่างเงี้ย
ควายเอ้ยโง่ชิบหาย
มาครับเซตสุดท้ายของเราละ เซตสุดท้ายละผมจะเล่นไม่ให้ตายนะ
โลจิเทคเว้ยโลจิเทคเว้ยโลจิเทคเว้ย
เล่นจะไม่ให้ตายแบบไม่ให้ตายจริงๆอะ
โลจิเทคเว้ย มีเปล่ามีเปล่า
มา ผมขอแก้ตัวผมขอแก้ตัว
ไป
งานนี้ไม่มีพลาด
ผมไม่มีแล้วครับพี่ผมใช้ MG อยู่เลยครับพี่
โลจิเทคเว้ยนี่ดูตั้งไอ้วอลรัวเลย
ผมใช้ MG อยู่ครับพี่เฮง
โหลโหลโหลมาเก็บปืนดิ
นะ
ครับ
เคหนึ่งเคหนึ่ง
นะ
นี่ไงกูบอกแล้วรอบนี้ไม่มีพลาด
นี่ยิงตายใช่ไหมเพื่อน
ปืนไปไหนวะ บอกว่ารอบนี้ไม่มีพลาดไม่มีพลาด
เฮ้ยมานี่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 เฮ้ยโหลมึงตามกูมานี่1150ตามกูมาตามกูมามาเล่น
รู้ไหนตกลงไอ้เกอร์เพื่อนเลิฟกูมาปะวะไอ้ขิง
ไอ้เหี้ยลืมเลย
คือเพื่อนเลิฟ
มาไปแล้วก็มา6 โมงน้องวะเนี่ย
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อน
เอาไอ้
มาไปแล้ว
โหลพี่เราเล่น
ที่มันหนึ่งหนึ่งกันเฉย
มาไปแล้ว
เออมาไป
เลยตอนนี้
นี้มาเล่นตึกนี้
แล้ว
ใช่เหรอวะพี่กูบอกพี่
มา6 โมง
อ้าวไปไหนกันวะ
กูจะพิมพ์แต่6 โมงพี่กูบอกไม่เจอ
โหลโหลมานี่มานี่มานี่
เอาไอ้ป่านะ
เออใช่พี่กูบอกไม่เจอ
ไปตึกนู้นไปตึกนู้นเพื่อนไปตึกนู้น
เออกูเห็น stream 6 โมงก็ไม่เจอ
เออ
กูดู
ไอ้เงี้ยพี่กู stream 6 โมงไม่เจอ
ตึกดำเหงาเว้ย
เย็ดเอาไม่มีสแต็กแม็กหรอวะ
เกอร์บี ไอ้เกอร์บีเดี๋ยวกูเกม
ไป
ตึกดำเหงาครับ
ไม่ใช่มา 1 ทุ่มเหรอวะ
มา
ไม่ใส่ไม่ใส่
มา
เขาบอ
ไม่ใส่
เจอ
กว่ามา6 โมงเกอร์บอกมา6 โมงไอ้มีประกาศอยู่อะ ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย
ตอนนี้มัน1 ทุ่มไม่ใช่เหรอวะ
ข้าจะเข้าเกมไม่ได้ก็ได้
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ต้องกลับขึ้นเลย
มาดิเพื่อนมาดิเอาเพื่อนไม่มาวะ
เขาเกมไม่ได้ก็แพ้แล้ว
ตีหน่อยตีหน่อยเลขหก
เหมือนกูอ่ะกูจะรับงานด้วยเควันแต่กูเข้าเซิร์ฟของไม่ได้เฮียกูตาม
ทำไมเพื่อนไม่มาวะ
เลขหกเลขหก
คนอื่น
เออ
มึงจะรับงานในวะ
แล้วมันขึ้นแล้วพี่มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ไอ้คิงกูมีงานให้เอาปะ
เอออย่างน้อยสองคนก็ยังดีนะ
ทำให้เพื่อนแค่ขายศูนย์นะ
3 คืน
ไม่ว่า
เงินดีด้วยนะไอ้คิง
3 คืน 50,000
โอ้ยทำอะไรกับเพื่อนเอ้ย
เย็ดตูดอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยไม่กระเทยกระเทยอ่ะ
ก็เธอไอ้เหี้ย
โดนกระเทย
ไม่ทำไมเพื่อนไม่มาวะ
โดนกระเทยซอยเอาป่ะเพื่อน
โอ้โหที่จะซอยเขา
เอาขอให้เยอะนะ
เฮ้ยมาตึกเล็กนี่เฮง
ทำไมเพื่อนไม่มาวะ
มาตีหน่อย
ไอ้ผมได้ผมได้
นี่ไง
เออเก็บดิ
โอ้เห็นแล้วกูได้ตัววะ
อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
พี่ยังไม่ได้เก็บนะ
มาเราไปตึกใหญ่ก็ได้นะเหมือนเพื่อนจะไม่ไปเลยนะ
ทิ้งเลยเพื่อน ทิ้งเลยทิ้งเลย
เขาคงต้องไปนู่นแหละครับ
มาตีตึกเล็กดิเฮง
ไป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 
ได้อะไรอ่ะ
ไอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาเพื่อนตาย เล่นตึกใหญ่ก็ได้นะ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว โอ้โหดูดิไอเชี่ยโคตรถึก
ตึกดำนัวเนียจังวะ
ยิงตัวไม่เข้าเลยนะครับ
หาตี้ครับ
เฮ้ยอย่าไปวัด
หาตี้ครับ
เป็นยี่อะไรเอาแม่งดิพี่ไอ้สัตว์มันไม่ได้ตึงหรอก
เออ เอาเจ็บนะ
เอาแม่งเลยพี่แม่งไม่ได้ตึงหรอกเอาแม่งเหอะเอาแม่งเหอะ
หาตี้ครับหาตี้
ยิงตัวไม่เข้านะจำไว้เลย
หาตี้ครับ
ว่าต้องยิงแต่หัวนะครับ
โหลมานี่ดิ โหลมาเติมเพื่อนหน่อยดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดิ
อย่าไปอยู่ตึกดำมานี่มานี่มานี่
เออมึงอยู่ไหนอ่ะ มึงอยู่ไหนอ่ะ
เจอไอ้เหี้ยเนี่ย
อยู่ตึกนี้แล้วมานี่ดิ
โอเคน้องกำลังไป
แล้วเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
ตาย
แทงเฮียมึงจูไว้ก่อนนะ
แตกไอ้เหี้ย
ควายเหี้ย
ไฟดับไอ้เหี้ย
โอ้โห
เก็บตัวกูเออดีมากไอ้หนุ่มขออนุญาตเก็บข้างล่างนะครับ
พี่ครับดาวมาจากไหนกันนะครับ
ในเว็บเลยครับ
ตึ๊บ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 
เช่าในเว็บเหรอ
เติมครับน้อง
แชร์กลุ่มแชร์กลุ่ม
เติมครับน้อง ก็จริงเติม
จะบอกว่าตามพี่เฮงคอดำมาก็ได้นะ
โอเคเจอละชั้น
โอ้คอดำ
ไม่ใช่
สี่
พ่อมึงอะ
เออไอคนนี้
เห็นไหมตอนนี้เขาน่าจะแจก
ตัวเสียวเลยไปไหนก็ไปเซิร์ฟ
หลายอย่างนะครับ และมึงไม่ต้องออกไอ้หนุ่ม
เฮงมึงว่าไงวะน้อง
เออแต่มันโดนกูประเทศ
เราดิ
ไอเควันก็แพ้กูหนึ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เราต้องเล่นกับเพื่อนแล้วตอนนี้
อุ้ยโหข้างบนอย่างบึ้ม
มึงใครเนี่ย
บวกอีกเปล่า เดี๋ยวเอายี
เฮงยิงโดนไหมนะเพื่อนเอ้ย
เค
โอเค
มึงอะยิงโดนไหมกูต้องถามมึง
วันตี้เค วันตี้มาหน่อยดิเควันตี้ไหนก็ได้
กูใส่ทุกเม็ดเลย
ไปเพื่อน
ตี้ไหนได้ไหม
เรียกอะไรอ่ะ
เลข6ครับไม่มีดาว
เฮงมาดิเฮงเฮง
เห็นไหมเนี่ยกูทำอะไรอยู่บอกกูมาดิมาดิเนี่ย
มันนะครับ ไอเฮงโง่นะไอเฮงจะตายแล้วนะ
ฮึบ
ตายแล้ว
ฮึบ ฮึบ
ตายไปแล้วเหรอ อ๋อแล้วตัวดีตัวฟรีเลยพี่
ไอ้เก่งมึงอยู่ทำไม
ยิงกูไม่ตายหรอกเกวันแน่
เพื่อนมันทำอะไรวะ อ๋อ
ไอ้เหี้ยปืนพาดหัวกู
เย้ยเก็บ
เยอะพูด
ใครมึงบอกกูทีว่าเดี๋ยวกูตบปากเซิร์ฟมันแหลกเฉยๆ
ไม่ได้ เซิร์ฟมันแหลก
วัดได้นะพี่เฮงตา10
มาแล้วเพื่อน
ตาเท่าไหร่นะ
กูไอ้เฮงกูใช้
ตาละ 10เปล่า
โอ้ไม่เอาอ่ะน้องพี่เอา3
ไอ
บิน 100มาดิ3 บิน 100ตาแอดแล้ว
มาเดมา
มาดิมาดิมาดิ
3 บินร้อย
พี่เฮ งเห็นรูปผู้หญิง ลดราคา stream เหลือ 40อันนี้จริงไหมครับ
มาดิน้องอยู่ไหนอ่ะ เราน้องชายพี่เขาจะเดิมพันอ่ะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
อะไรห้องหนึ่ง
อะไรกูบอกเพื่อนอะไร
ก็มึงบอกกูอ่ะเมื่อกี้เนี้ยบอกว่าอะไรเดิมพัน3
เอ้า
บิน
กูตายอีกแล้ว
ตาย
บาทแล้วแต่
โอ้โ
พี่ตายผมยิงตาย
กูเอา3 บิน 100
หก็ประมาณนี้แล้วกัน
พี่ผมยิงตายพี่
เอาไปเอาตัวไปเดี๋ยวตัวไป
นะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ไว้เจอคลิปได้ต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบเซิร์ฟแนวนี้นะครับก็เข้ามาลองโหลดเล่นกันได้
มาดิ3 บิน 100 โหลใครจะเดิมพันอ่ะ
ไอ้ของ